วันที่ 11 นะจ๊ะ บันทึกการเดินทางจ้า กำลังจะเดินทางไปเกาะกูด ตอนนี้อยู่ที่ท่าเรือที่จะข้ามไปเกาะกูดนะ เดี๋ยวรอรถมารับไปที่ท่าเรือ
เสือดำป่ะถามเขาก่อน
รอเรือครับ รอเรือครับ รอเรือ รอลิงไต่ราวครับ โอเคพอครับ ไปแล้วจ้า จะไปขึ้นเรือแล้วจ้า หลังปืนใหญ่เราแต่หน้าปืนใหญ่เขานะ ได้ฟังอย่างนี้ก็สบายใจขึ้น
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้นะไม่ใช่อันนี้
อ๋อนี่ประทัดอันนั้นก็แก้บนนะฮะอย่าตกใจนะครับเดี๋ยวเดินทางไปท่าเรือครับนู่นท่าเรืออยู่ข้างหน้านู่น
ในว่าเดินมาปะล่ะ
โอ้โหมาว่าไง
เดินเข้าไปนะครับ
ถึงท่าเรือแล้ว ท่าเรือแล้วจ้า เดี๋ยวของพี่เอาหิ้วก็ได้ โอ้โห
เดี๋ยวเราเอาของวางไว้ตรงนี้ก่อนเลยก็ได้
ตัวจ้าตัว
สวัสดีค่ะทุกคน นี่คือ vlog 3 วันของคุณเป็น3 วันของคุณ
ขึ้นเรือแล้วครับแต่เรือยังไม่ออกครับ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็จะทำการทานแล้วนะคะที่เกาะกูดนะคะ
ครับผม
แล้วเรา มานั่งแบบชั้นสอง
ครับชมวิวครับ
ท้องฟ้าอันแจ่มใส
ครับผม
ไหนจะ ไม่รู้ใครที่ไหน อ้าวพกพาไปด้วยเหรอพกพาไปด้วยเลย
โอ้ยมาแค่นี้ก็พกพระมาด้วย แล้วจ้าถึงเกาะกูดแล้วเรือเบาคันเร่งแล้ว <laughs> เราถึงเกาะกูดแล้วครับได้เวลากินเบียร์แล้วครับผม ถึงแล้วจ้าเกาะกูดไหนตรงไหนไม่รู้เกาะกูด
เกาะกูดมันกูสมาก
ฮะ
เกาะกูดมันกูสมาก
นี่เกาะกูดเหรอเนี่ย
Yeah.
อ๋อ
Welcome to เกาะกูด
Welcome to กูดกูด
เกาะกูด ใช่เลยมารับแล้ว
ไม่ได้รับจากคุณเลยวะ
เฮ้ยส่วนตัว private สุด
น้ำปลา
ถึงแล้วจ้าท่าเรือเกาะกูด นี่ลากเรือแล้วครับลงแล้วครับ ลงเรือจ้าลงเรือ ลงเรือขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ เอ้ามาตั้งนานสงสัยเยี่ยวแตกไม่มีห้องน้ำ โอ้ คนเยอะเลยจ้าเกาะกูดจ้า
แต่ตอนนี้ใคร
ถอยลงทุ่มมันข้างล่างกูไปสองแถวเหรอเอาเลยอีกอ่ะ โอ้นำหน้าจ้า ลงจากเรือแล้วต้องมา ต่อสองแถวนะครับ แล้วก็ สองแถวไม่รู้มันดูว่า ของเราไปไหน
เอาเลยแบบคันนี้เลยครับ
ให้นะเบิร์ตมาเลยค่ะ
ไปคนเดียว หายใจให้เต็มปอด
ต่อรถสองแถว
แล้วก็ลอย
แม่ค่ะที่เกาะ
แย่จัง ทำไมจะดูใกล้ๆจัง เอาเพลงนี้ก็ได้เอาของเพลงใหม่เลย
ถึงแล้วจ้า ที่หมายของเราคืนนี้นะจ๊ะ
ไงเพื่อน
ปุ๊บจูไปจ้า
ลุย
นู่นอะนาลี คืนนี้เราพักนี่ <laughs> คือไม่ได้บอกใครเพราะว่ากลัวให้ไม่ได้ดูเองก็บอกตัวเองนะจ๊ะ นี่ครับอนาเลห้องไหนนะจ๊ะ
ใช่ไหมพี่
เอาไม่เป็นไรครับขอบคุณมากได้อยู่ได้อยู่โอ้ขอบคุณครับ
<laughs>
โอ้ อะไรครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อื้อหือหวานเจี๊ยบ นะ
แต่แล้วมันพายุ
โคตรฟินเลยครับ
นะเบิร์ดเดินตรงกลางไว้นะเพราะบางครัวบางอันมันจะดีด
นี่อนาลีรีสอร์ทจ้า เดินทางมามันหลายทอดหลายต่ออะแต่ว่า พอมาถึงแล้วมัน โอ้โหฟิน finale โอ้โหไม่ใช่ไกลๆเลยดูดิ ถึงแล้วจ้านี่ที่พักเรา นี่ข้างหน้าที่พัก เป็นตะเล ฝนมาพอดีเลย โอ้โห
เติมน้ำมันได้ตรงนี้นะจ๊ะ ลุกเป็นไฟอ่ะนะเบิร์ดอะ
นี่ นี่
นี่ ถึงครั้งที่สอง
เอาแล้วตอนนี้มาตุ้มแซงแล้วครับมาตุ้มแซงแล้วครับ ตอนนี้คันนำหน้าครับมาจากลำปางครับผมตอนนี้มาตุ้มแซงแซงครับ
ขึ้นเนินนะจ๊ะขึ้นเนินนะจ๊ะ
สองของการอยู่ที่เกาะกูด วันนี้วันที่ 12 ธันวาครับ เกาะกูดยามเช้า อากาศ สดชื่นเย็นสบาย เดี๋ยวลงเล่นน้ำหน่อย เช้านี้ไม่ได้เอาขากล้องลงมา แล้วก็ ถ่ายชมบรรยากาศบันทึกความทรงจำไว้นะครับนี่เกาะกูดเรา หลังจากที่เดินทางมาเมื่อวานเหนื่อย ไปเล่นน้ำกัน
เฮ้ยไปเลยเร็ว ใครจะเล่นก่อนจะปูเหรอ อันนั้นต้องใส่ข้อเท้า
ก็พายไงวะ
ใส่ข้อเท้า ใส่ข้อเท้า แล้วก็ขึ้นไปอยู่ตรงกลาง
มึงก็พาไปที่ลึกเชียวเอามา
ไม่ตรงนั้นมันตีนะเบิร์ดมันตีนะเบิร์ดใส่ไม่ได้หรอก เออ ตีไปเรียกพี่ปุ้ยมาเฝ้าของ
แรงจัด
เออนั่นแหละ
จริงมันถ้าเล่นอันนี้มันต้องคลื่นนิ่งๆนะ
ใช่มันต้องนิ่งกว่านี้ตอนเช้าอ่ะ
แต่อันเล็กอ่ะดีนะ
อันเล็กมันเป็นแบบต่อคลื่น
อ่ะ แล้วนะเบิร์ดขึ้นตรงกลางขึ้นตรงกลางไปนั่ง
เปลี่ยนไหมล่ะ
แล้วก็ไปคุกเข่าก่อนตรงกลาง
อันนั้นมันหนักกว่านี่
ตรงกลางเลย
ระเบิดนอนนอนก่อนดิ
เออขึ้นไป
นอนก่อนเออ
เออ
นอนก่อนนอนก่อน
ใช่ balance ตัวอยู่ตรงกลางไปขึ้นไปตรงกลางค่อยๆกระทืบไปตรงกลาง
นอนก่อนนอนก่อน เออ
เออสวยด้วย เริ่มจากการนั่งคุกเข่าก่อน
อะไรนะระเบิดค่อยลุก
เออ
โอเค
ใช่เอาแล้วก็พายเอ
พายก่อนพายก่อนพายก่อน
อกางขากางขาหน่อย
เดี๋ยวพวกล้มเดี๋ยวพวกล้มเดี๋ยวพวกล้ม
เอ้ย เออได้เลย
ขอให้เธอโชคดี
ออกไปแล้วกลับมาด้วยเลย
ไปแล้ว
ระเบิดกลับมาด้วยอย่าไปไกลเด้อ
เฮ้ยสามารถยืนได้นะเบิร์ดยืนได้ถ้ายืนได้นะ
เขายืนพายอะเท่
เออถ้ายืนพายมันจะเท่มากโอ้ยเอียงเอียง
ระเบิดกลับมาเหรอ
เอ้ยได้เว้ย
ยังไปได้อยู่
ใช่เพราะตรงนั้นนะคลื่นมันแรง
อ้าว
อ้า พี่นุ่มลงมาไหม เออพยายามความพยายามอยู่ที่ไหน เออ เออ ไอ้
ไอ้เหี้ยกินมาอิ่ม กินมาอิ่มไหม
ใครจะขึ้นต่อ
ให้น้ำทะเลแล้ว อาบน้ำแล้วเปลี่ยนชุดแล้ว เดี๋ยวไปกินข้าวเช้า คืนนี้เรานอนนี่คืน อยู่2 คืนเนี่ย คุ้มค่าหน่อย ถอนแต่เช้า คืนร่วงก่อนเพื่อน กินมื้อเช้ากันครับ มื้อเช้าครับมื้อเช้า บุฟเฟ่มื้อเช้าโรงแรม ถอนเมื่อคืนร่วงก่อนเพื่อนเลย โอ้โหเสียคนเลย โอ้สุดไปเอาอาหารข้างบน ข้าวมื้อเช้ามื้อเช้า เรามาเที่ยวนะ
เออ
เรามาเที่ยวเราก็ต้องทำตัวให้มันสนุกสนาน จะมานั่ง อะไรสักอย่างไม่ได้ เนี่ยเขานั่งเรือไปไหนว่าลืมถาม แต่ไม่มีเกงว่ายน้ำมานี่
นี่เราไปยืนตรงนี้สิ
เฮ้ยเนี่ย ฮะ
ยืนแถวตรงเลยสีขาวไปหน่อย เออตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เลยสีขาวก็ลงน้ำเลย
นี่นี่นี่ เออดีดีเลิศเลิศ
แถวนี้เหรอ
อื400 เมตร
อ๋อนี่มิสซี่นี่ไงนี่ก็ดังนะร้านเนี่ย
เราทำอะไรนะ
เรามากินข้าวใช่ไหม คือ
นี่ถึงแล้ว
มีวะ
เฮ้ย
มีวะ
มากินข้าวนะครับ
เออ
ที่ร้านอะไรนะชนทิชา
ซีฟู้ดครับ
มันมีอะไรน่าอร่อยที่
ไม่รู้
ซามินะ อ๋อเม่น
เออ นี่ไง
อ๋อ
ไอ้เบิร์ดลงไปดิเขาเนี่ยพามากินแล้ว
ความไปแล้ว
ถอยแล้วเจิด
เบียร์ไว้ก่อนนะครับเนินสูงจัง เพลียมากเลย ดูว่าทำไหนลูก
นี่ไงนะเบิร์ดอยากรู้ไม่ใช่หรอว่า เรือนำเที่ยวเท่าไหร่เนี่ย
กินข้าว
ส่งมา
มากินข้าว แต่ว่า
นี่มีบิงซู
พอดีไม่ได้อยากกินหรอกแต่ปุ้ยมันจะกินนะก็ว่าเกรงใจมันเดี๋ยวมันไม่มีเพื่อนกิน
บ้าน กินเปล่ากินด้วยกันเปล่า
ใช่ลืมเอาช้อนพลาสติกมา
มีเรนโบว์มีโอริโอมีโคโคนัท
ชาไทยข้าวมาข้าว ขาดไม่ได้เลยเนี่ย
9885
ห้ามกินนะนะเบิร์ดอดทนก่อน
ครบไหมคือระเบิดป่ะ
ชั่วโมงนี้ชีวิตช่วงนี้สถานะ
ร้อยเดียวเหรอ
ร้อยเดียวพอกูมีอยู่100ครับชีวิตในตอนนี้ไม่น่าถามช่วงนี้เลยกำลังดูไฮโซมากเลย
ไม่ ถ้า
เติม100 เดียวก็ใช้ได้ 200
เติม 200
ก็ในนี้มันมีอยู่100แล้วแต่ไป
สั่งไปกี่อย่าง ยังไม่หมด อุตส่าห์เลื่อนอันนี้มาทางนี้ เลื่อนเรียงยาว
ยังไม่หมดจ้ะ
คือแม่ถ่ายเบื้องหลังอะ คนเรามันต้องมีไงมันต้องมีแบบ
ฮัลโหล
ก็วางแล้วก็คุยว่าใครโทร
อ้าวพูดทำไมไม่ปลอมพูดใจ คณะทัวร์ ชมพูทวีปการอาหาร โอ้โห สุดยอดครับเอาละเดี๋ยวผมจะชิมอันนี้ก่อนนะครับแกงป่าปลาน้ำดอกไม้นะครับ คือ เป็นเมนูแนะนำของทางร้านชนทิชานะครับที่เกาะกูดนะครับ
มันเส้นแข็งเลย
ชิมเลยนะครับว่ามันจะอร่อยไหม
เส้นแห้งเส้นแห้ง
อืม อืม
ออกนะ
อร่อย
กินข้าวเลย
มาดูกู้เลยครับ
อืม
ซาซิมิ นี่นะจิ้มอันนี้ก่อนดีกว่าง่ายๆ
วาซาบิก็ได้
จิ้มน้ำจิ้มหน่อยวาซาบิไม่เอาขึ้นจมูก
ขอมะขามอ่ะ พอได้น้อยอ่ะ
อืม น้ำจิ้มอร่อย ลองดูนี้หน่อยนะ กินตามไปเลย อืม หอยเชลล์ย่าง
มันคือน้ำ
ไป
แต่ปลาอร่อยนะ
อืม เนื้อมันปลามันสด
ปลาดี
เนี่ย
เออจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
หอยเม่น
มัน
นะ
มันก็ งั้นๆแต่ว่า จะหอยเม่นเนาะโอเค แกงส้มชะอมไข่เลยแหละ จบ
ใจเย็น ยังมากันไม่ครบ
เนี่ย
จุดชมวิวครับ
นี่ตรงเนี้ยคล้ายเกาะปัญญีที่พังงาเลย เพราะว่ามันเป็นเหมือนบ้านคนอยู่ในน้ำเนี่ยเกาะปัญญีที่พังงาเป็นแบบนี้แหละ บ้าน
กินมื้อเที่ยงอิ่มแล้ว กลับมาที่พัก กลับมาโรงแรม พักผ่อนตามอัธยาศัย เดี๋ยวเย็นนี้จะไปดูควงกระบองไฟกัน เดี๋ยวมื้อเย็นกินที่โรงแรมเนี่ยแหละ กินที่รีสอร์ทเนี่ยไม่เอาไปไหนละ ครับ เดี๋ยวไปดูควงกระบองไฟเย็นนี้ ตอนนี้พักผ่อนตามอัธยาศัย
ดูควงกระบองไฟ
นี่นะเบอร์ดูในทีวี
กินเบียร์สัก10 ขวดพอแล้วคืนนี้ไม่กินเยอะ
สำหรับคนนั่งต่าง
ไม่เขาบอกให้ไปเดินไปดูได้พอเสร็จแล้ว
ก็เดินไปดิ
ๆโดนสะเก็ดไฟ
หนูไงไฟไหม้หัวเลยวันนั้น
ชุดหนึ่ง
ไม่ใช่หนูไปเสม็ดแต่เสม็ดสวยมากเพราะว่าเขาเล่นบนทรายแล้วมันแบบ
ใช่ โดนอะไรนะ
บ้านหัวจริง
วันนี้เหรอ
มึงส่งเสร็จแล้ว ละของกูมาละ
กินเลยกินเลย น้าไม่
อุ้ยเอ้าแล้วสีเดียวกับชุดเลย
คนละสี ของแก้ม ธรรมดา